เพจซุปเปอร์ไอช็อปขายดีเกมบริการขายรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบราคาสวยๆเพจซุปเปอร์ไอช็อปสาขาสองรับฝากขาย ไอ ดี Free Fire ค่าฝากเพียงยี่สิบบาทเท่านั้น เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม เก้าหมื่น คนขึ้นไปเพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเพจยังมีกิจกรรมแจก ไอ ดี Free Fire ทุกสัปดาห์ด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยจะมาสอนรับในส่วนนะครับผมลุ้นรับสกินปืนซองเขียวนั่นเองตอนนี้กิจกรรมอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะอยู่ในส่วนกิจกรรมอะไรเล่นยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพามาอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนนะครับนี่สำหรับกงล้อวงล้อตัวนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่พามาดูแล้วกันนะครับนี่พี่ก็ได้ส่วนลดไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเข้ามาที่แรกมันจะมีให้กดฟรีครั้งแรกนะครับผมใครได้หนึ่งเพชรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ดวงดีนะครับพี่ก็ ได้มา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวพี่ขอหาเลือกซื้อก่อนจะเอาไหนดีนะครับเอาเป็นเอาเป็นตั๋วแล้วกันเนาะโอ้ร้อยห้าสิบเพชรเลยเหรอ อ่ะเอาเป็นตั๋วแล้วกันนะครับปั๊บไปสิบใบแล้วก็มันจะให้หมุนฟรีใหม่นะครับมันขึ้นฟรีทุกรอบนั่นแหละนะครับก็คือหมุนตัวนี้ก็คือฟรีนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราหมุนได้แบบพี่เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องซื้อก่อนถึงจะหมุนได้รอบใหม่นั่นเองนะครับไปรอบต่อไปดูซิว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่น่าไหว โคตรโคตรแพงดูดิ โหตอนแรกว่าจะอยากได้เนี่ยสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะครับส่วนของรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวละครนะครับท่าทางนะครับเนี่ยเห็นไหมมีหมดเลยนะครับโอ้ท่าทางหมาชิบะด้วยนะครับมีกล่องสกินปืนมีกล่องอัปเกรดปืนนะครับนี่แล้วก็มีชุดนะครับนี่มีชุดนี้ด้วยนี่ เซ็ตเพลิงทมิฬนั่นเองนะโอ้โหอย่างเท่สายไฮไลท์ก็ใส่กัน <laughs> แล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับนี่เท่ๆกันไปเลย นะครับผมมีหลายชุดเลยทีเดียวนะครับผมมีชุดโบย่าสองพันยี่สิบเอ็ดด้วยโบย่าเดย์แต่ของมันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นชุดนี้ชายหญิงเลยนะครับผมนี่นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีโทเค็น บี ที เอส ชิตตันด้วยนั่นเองแล้วก็มีบัตรสร้างห้องคาร์แลนด์แล้วก็บัตรสร้างห้องบัตรสร้างห้องนะครับผมคู่หูนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับส่วนตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะครับผมแจกของฟรีทางด้านของนะครับผมนี่กิจกรรม Garena World ด้วยนะครับวันนี้ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับสำหรับการแข่งขัน Free Fire Pro League นะครับซีซั่นหกนะครับผม รอบ grand final นั่นเองนะครับของแจกก็มีตามนี้เลยนะครับมีชุดมีตั๋วมีบัตรสร้างห้องมีบัตรสร้างห้องนะครับมีบัตรเปลี่ยนชื่อโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับใครอยากได้เนี่ยรีบมาดูกันเลยนะครับผม ก็มันสามารถดูในส่วนยังไงอะ ดูทางเว็บนะครับ Garena World ได้ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อจะรับโทเค็นนะครับโทเค็น Garena เพื่อจะมาแลกของฟรีในพวกตั๋วพวกชุดต่างๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับนี่นะครับผม กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสำหรับลูกซองเขียวนะครับผมเพื่อจะลุ้นรับถาวรนั่นเองนะครับอัปเดตมาวันนี้เลยล่าสุดเลยครับอ่ะเรากดเข้าไปเลยนะครับกิจกรรมมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ขอพามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับรายละเอียดกิจกรรมก็ง่ายๆเลยนะครับผมร่วมเล่นเกมจับจังหวะสุดพิเศษของ ff เพื่อรับโทเค็นและแลกของรางวัลสุดว้าวก็จะเป็นโทเค็นหัวใจตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมตอนนี้พี่มีศูนย์นะ นะครับผมการเก็บนะครับผมการเก็บโทเค็นเพื่อจะมาเล่นเกมก็คือจะมีภารกิจรายวันนะครับเล่นหนึ่งเกมรับไปหนึ่งสายฟ้านะครับสังหารสามคนรับอีกหนึ่งสายฟ้าเล่น สี่ วี สี่ หนึ่งเกมนะครับรับอีกหนึ่งสายฟ้า Booyah หนึ่งเกมนะครับผมรับไปอีกหนึ่งสายฟ้านั่นเองพี่แนะนำให้เล่น สี่ วี สี่ นะครับผมก็คือเก็บให้ได้สามคิวขึ้นไปนะครับแล้วก็ชนะในเกมนั้นก็คือเราจะได้ทั้งหมดนี้รอบเดียวเลยนะครับไม่เสียเวลามากนะครับรอบเดียวเลยครับภารกิจตัวนี้เนี่ยจะ refresh นะครับในเวลาตีสี่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้หรือหรือหรือสี่ชั่วโมงถอยหลังวะไม่แน่ใจน่าจะตีสี่แหละนะครับผมแล้วก็ จะมีในส่วนร้านค้าร้านค้าคืออะไรนะครับร้านค้าของรางวัลเนี่ยก็คือไว้แลกของรางวัลนะครับผมก็คือพี่ส่งดาวไปถามทีมแล้วว่านะครับสำหรับกิจกรรมเอ่อ กิจกรรม บี ที เอส กิจกรรมป๊อปเนี่ยนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับอ่าทำไมไม่มีลูกซองเขียวนะครับเกมบอกว่ามีอยู่นะครับน่าจะอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยนะครับแบบว่ามันเป็นกล่อง skin ปืนนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจนะครับนี่นะครับผมตรงกลางนะครับผมเครื่องหมายอ่างงงๆเนี่ยอยู่ตรงกลางเออนั่นแหละนะครับผมเนี่ยเห็นปะ นะครับเนี่ย นี่ไงใช่ลูกซองปะ hand off อะไรเนี่ย นี่ไงลูกซองเขียวเนี่ยเนี่ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยนี่นี่นี่เห็นปะ เนี่ย นี่ลูกซองเขียว นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย อันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่กล่องนี้กล่องเนี้ยกล่องเนี้ยดู อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูถ้าไม่เชื่อพี่นะพาไปดูชื่อเอ่อ <coughs> ลูกซองเขียวนะลูกซองควงเขียวนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูจะได้แบบเห็นภาพได้ชัดขึ้นเนี่ยเห็นปะชื่อเดียวกันเลยนะครับดูเมาส์พี่เนี่ยเห็นปะชื่อเดียวกันแปลว่าในกล่องนั้นต้องมีลูกซองเขียวครับผมอ่าโอเค ทีนี้เราเข้าไปในกิจกรรมเลยเดี๋ยวพี่พาไปเล่นกันว่าเล่นยังไงนะครับผม <coughs> เข้าไปให้เรากดเริ่มนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีคูณสามนะครับเนี่ยเห็นไหมเพิ่มเติมก็คือเราต้องอ่ากดรับไปก่อนแล้วกันนะครับผม มันให้มาสามอันหรือเปล่านะครับน่าจะให้มาสามอันนะ ทีนี้กดไปปั๊บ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  <coughs> โอเคตอนนี้เป็นเท่าไหร่ละเป็นเจ็ดโอเคได้มาเพิ่มมาเพิ่มมาสี่เนาะอันเก่ามีสามนะครับไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับแล้วก็มันจะมีให้เลือกแบบง่ายนะครับแบบง่ายเนี่ยจะมีโอกาสได้หัวใจ ธรรมดา แต่ว่าปานกลางเนี่ยเริ่มเริ่มบวกขึ้นมาแล้วเห็นไหมอ่ะกดไปเลย กดคลิกปุ๊บเห็นไหมให้มันชนหัวใจครับปั๊บ ปึ๊บเฮ้ยทำไมกดยากจัง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันกดยากจังเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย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  ปึ๊บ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 นี่เป็นไง step มา <coughs> step มาครับ step พี่มาครับมาครับมาครับกดให้เร็วครับกดให้เร็วครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <coughs> นี่นี่นี่มาดิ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 ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่าหมดเวลาเรียบร้อยพี่ได้มา สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง นะครับอ่ะแล้วก็จะมีกล่องขวัญได้รับข้างล่างกดไปปั๊บอ้าวโหได้เกลือ ลองอีกครั้งครับผมไปเราเอาแบบยากเลยดีกว่านะครับมา เอาแบบยากไปเลยจะได้คะแนนเยอะๆนะครับผมมันจะคูณเยอะนั่นเองนะครับไปมา ปึ๊บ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 นี่นี่มาดิมาดิมาดิอ๋อต้อง โอ้โหต้องเอาให้โดนหัวใจเหรอ โอ้โหต้องแม่นขนาดไหนวะเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ไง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 เป็นไงไวปะล่ะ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  ดูพี่ดูพี่ปึ๊บนี่เป็นไงเป็นไงมาดิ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  เฮ้ยได้วะได้วะโดนหัวใจวะโดนหัวใจวะเฮ้ยไม่โดนโอ้โหเสียดาย โดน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  โดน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 โอ้โหผ่านอึ๊บ พึบ พึบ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 โอ้โหเบิ้ลสามดอกเมื่อกี้ เบิ้ลสามเบิ้ลสามเบิ้ลสามเฮ้ยโดนโดนทุกเม็ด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  โดนทุกเม็ดอุ้ย โดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ด โดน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  เฮ้ยโดนโดนอย่างแม่น อย่างแม่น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  พึบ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 เฮ้ย <laughs> เล่นยากว่ะเฮ้ย ต้องกดในมือถืออะถึงจะไวนะอันนี้พี่เล่นในคอมนะ โอ้โหไม่โดนเฉียดไปนิดนึงเฮ้ยโดนโดนอุ้ย โดนโดนนะโอ้โหพลาดโอ้โหเรียบร้อยได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ยได้เป็นโอ้โหหมื่นนึงโอ้โหของรางวัลมาโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้พี่เล่นเป็นตัวอย่างพี่ได้มาหมื่นหนึ่งละนะครับทีนี้มันแลกยังไงนะครับเรากดเข้ามาที่ร้านค้านะครับเห็นไหมมันจะสะสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม มันจะมีหมื่นห้าสองหมื่นห้านะครับสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับผมเนี่ยเห็นปะนะครับเราก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็กดรับของรางวัลเรื่อยๆถ้าเราถึงสี่หมื่นเนี่ยเรากดรับกล่องตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้กล่องนะครับกล่องลูกซองเขียวนั่นเองนะครับผมเพื่อจะมาเปิดลุ้นเอาถาวรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรางวัลตัวนี้นะครับคูณห้าคูณสิบคูณสองนะครับมากดรับไปเลยนะครับผมก็จะเป็น ระดับหัวใจไปรับของรางวัลนั่นเองนะครับไอ้เรียบร้อยรับเรียบร้อยครับผมนี่ง่ายๆเล่นแค่นี้เองนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีกดแชร์ บี ที เอส ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่เรารับ ที่ได้มานั่นเองนะครับผมใครได้ลูกซองเขียวถาวรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ